สวัสดีครับผม Dragon Light นะฮะ วันนี้ว่าจะไม่ทำคลิปนี้แล้ว โอ้โห นั่ง stream อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ คอมก็ดับฮะจำเป็นต้องมานั่งทำคลิปนี้นะฮะ นี่คือคลิปอุ่นเครื่องชิงตำแหน่งหัวหน้าแคนสาขาสองนะครับ
Whoa. Yeah, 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 whoa, oh, oh. สบายดี
โอ้โห ตอนนี้ลูกแคนผมเหลือ สิบสาม คนเท่านั้นเองทุกคน โห ขอโทษนะที่ไม่ได้แบบว่าอัดตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม เพราะพี่คิดว่ากิจกรรมครั้งนี้พี่จะไม่ทำลง YouTube นะฮะ โอ้โห แต่เกิดผิดพลาดนิดหนึ่งฮะ stream ดับเฉย ก็เลยจำเป็นต้องมานั่งอัดคลิปให้ทุกคนมาดูฮะ เผื่อทุกคนมา เผื่อทุกคนอยากดูนะ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะครับผมดากอนเทนนะฮะ โอ้โห ได้ไปศูนย์คิวอยู่เลย เอาหน่อยนะเทน นี่แค่ห้องซ้อมนะผม ห้องซ้อมนะ นี่ฮะ ดากอนกัสฮะ เอาไปแล้วสองคิวนะฮะ จะมีคิวที่สามต่อหรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ แต่น่าจับตามองทีเดียวนะ ดากอนกัสฮะ มีแววที่จะได้เป็นหัวหน้าแคนสาขาที่สองนะฮะ ตอนนี้ดากอนกัสพยายามเช็คบนบ้านฟางนะฮะ แล้วก็บนบ้านสองชั้นนี้นะว่าจะมีคนหรือเปล่า โอ้โห มีคนด้วยครับผม น่าจะบวกกันอยู่นะ มาดูว่าดากอนกัสจะได้สักคิวหรือเปล่า อ่า มาดูทางด้านดากอนเทนนะฮะ โอ้โห มาดูตรงดากอนกังนะฮะ มีเจอคนเหมือนกันนะ แต่ทางด้านดากอนกังก็เจอนะฮะ โอ้โห ชื่อคล้ายกันด้วยสองคนนี้ โอ้โห ดูใครดีเนี่ย ดูดากอนกัสดีกว่าฮะ แต่ว่าดากอนกัง จังหวะนี้ จังหวะนี้ว่าไง เรียบร้อย ตอนนี้ดากอนกังได้ไปห้าคิวนะนะครับผม น่าจับตามองทีเดียวนะ คนนี้มีแววได้เป็นหัวหน้าแคนสาขาที่สองหรือเปล่านะ ต้องรอดูนะฮะ ดากอนกัสฮะ ขึ้นมาขึ้นมาอยู่บนหลังคา เจ้าหนูออมฮะ อยู่ด้านล่างนะ โอ้โห เจ้าหนูออมก็ยังรอดอยู่นะ ตอนนี้เหลือสิบสองคนสุดท้ายแล้วนะ ดากอนเทนนะครับผม ยังได้ไปศูนย์คิวอยู่เลย ดากอนบีมฮะ โอ้โห มาดูตรงนี้กันดีกว่ามา ดากอนกลางฮะ โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว จังหวะนี้ โอ้โห ต้องจุ๊บหนีมาก่อนฮะ เรียบร้อย โอ้โห เอาเหมือนจะมีคนลอยฮะ ดากอนกลาง โอ้โห แต่มาดูทางด้านนี้ฮะ ดากอนกัสฮะ ตรงนี้ก็เจอฮะ โอ้โห จะปาระเบิดฮะ ไม่น่ารอดฮะ คนที่อยู่ในไอวอลนะ ไม่รู้นะว่าเป็นใคร เราอ่านชื่อได้เลยฮะ เขาไม่รอดแน่นอน ดากอนกัสจะเอาคนนี้ให้ได้เลยฮะทุกคน โอ้โห พยายามแบบว่าพยายามหาทางยิงนะฮะ ไม่ใช่เขาตายแล้วเหรอกัส ตายแล้วหรือเปล่า โอ้โห เหมือนจะเอาให้ได้เลยนะ ความพยายามสูงมาก อ่า มาดูตรงนี้กันครับผม ดากอนเคนนะฮะ ได้ไปศูนย์คิวอยู่นะ ดากอนนนท์ครับผม ได้ไปศูนย์คิวอยู่ ดากอนอาโลนครับผม ขับรถมาแล้ว โอ้โห ตอนนี้เหลือสิบคนสุดท้ายนะฮะทุกคน โอ้โห มาดูกันนะครับผมว่าใครจะได้รับปูย่าไปนะ ในการสร้างห้องอุ่นเครื่องแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าแคนสาขาที่สองนะครับผม น้องกังครับผมได้ไปทั้งหมดหกคิวแล้วนะ โอ้โห น้องคนนี้น่าจับตามองทีเดียวนะ วันจริงไม่รู้ว่าจะโหดแบบนี้หรือเปล่าฮะ ดากอนกังนะ โอ้โห ยิงหัวไปแล้ว โอ้โห ต้องดันแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ทางด้านน้องอโลนฮะ ขับรถมาแจมด้วยนะ เอ้า เหมือนจะพาใครมาด้วยนะ เหมือนจะใครมาซ้อนท้ายหรือเปล่านะ โอ้โห แต่มาดูทางด้านน้องกังต่อเลย น้องเคนนะครับผมได้ไปหนึ่งคิวนะครับผม น้องกัสได้ไป สี่คิวแล้วนะ น้องกัส มาดูตรงนี้ฮะ น้องนายฮะ โอ้โห เกือบตายครับทางด้านน้องนาย โอ้โห โดนยิงนัดเดียวอย่างเงี้ยเนี่ย โคตรคมเลย น่าจะเป็นน้องกังหรือเปล่า น้องกังอยู่แถวนั้นพอดี นี่ไงครับผม น้องกังฮะ โอ้โห น้องกังได้ไปเจ็ดคิวแล้วนะ โอ้โห โคตรโหดเลยเด็กเด็กใหม่คนนี้ โอ้โห มีแววได้เป็นหัวหน้าแคนสาขาสองแน่นอน ถ้าเล่นอย่างนี้นะ โอ้โห เอาเอา โอ้โห เหมือนได้ยินเสียงมอไซค์นะทุกคน โอ้โห นี่ไงฮะ โอ้โห ยกล้อมาเลยฮะ โอ้โห ขับอย่างนี้เลยเหรอ อาโรน โอ้โห เรียบร้อยฮะ น้องเคนโดน น้องกังจัดการไปนะ น้องกังได้ไปแปดคิวแล้วนะครับผม โอ้โห น้องอาโรนโคตรเกรียนเลย มาอีกแล้วฮะ โอ้โห บนป้อมก็ยิงนะฮะ มอไซค์ก็มี เอ้า แต่มอไซค์ตายแล้วนะ โอ้โห น้องกังเก็บไปเก้าคิวเลย กะจะไม่ให้ลูกแคนคนอื่นเก็บเลยเหรอ โอ้โห โคตรโหดเลย โอ้โห ทุกคน ตอนนี้เหลือสี่คนสุดท้ายนะ มาดูกันนะ ว่าใครจะได้รับปูย่าไปนะ โอ้โห เหลือสามคนแล้วทุกคน เหลือน้องอโลน น้องนนท์นะครับผม แล้วก็น้องกังนะ มาดูกันนะครับผม ว่าใครจะได้เป็นโนนหนึ่งนะ มีรางวัลให้ด้วยนะครับผม คือได้เข้าแคนหลักของแคนดากอนนะครับผม เป็นแบบว่ามีแต่คนเก่งๆที่อยู่ในแคนหลักนะ แคนหลักรับแค่ยี่สิบห้าคนเท่านั้นนะครับผม มาดูกันฮะ สามคนนี้ใครจะได้เข้าแคนหลักนะ สงสารทางด้านน้องนนท์จังเลยฮะทุกคน โอ้โห ต้องต้องระวังทางป้อมแล้วก็ข้างบนอีกนะ ทางป้อมมีน้องอโลนนะ ส่วนข้างบนมีน้องกังนะฮะ โอ้โห มาอยู่ผิดจุดแล้วน้องนนท์ พี่เตือนนะน้องนนท์อย่าขึ้นป้อมนะ มีระเบิดกับดักระเบิดเพียบเลยนะบนป้อมอ่ะ ตอนนี้ฮะสามคนนี้น่าจะดูท่าทางกันก่อนนะ ว่าจะไปทางไหนดีนะ แต่สงสารทางด้านน้องนนท์จังเลย น้องนนท์ต้องเจอกับน้องอโลนแน่นอนครับผม เตือนแล้วนะ อย่าขึ้นป้อมนะน้องนนท์มีกับดักระเบิดเพียบเลยนะ โอ้โห น้องกังเกือบฆ่าน้องอโลนได้ฮะ เมื่อกี้น้องอโลนลงมาจากป้อมนะครับผม ดีนะที่กางคูโดไปได้นะ โอ้โห เอามาดูสองคนนี้กันนะ น้องอโลนกับน้องนนท์ฮะ ตอนนี้สองคนนี้น่าจะแย่แล้วนะครับผม เพราะน้องกังมุมดีกว่าเยอะเลย สองคนนี้ต้องแย่งกันเข้าวงก่อนนะ โอ้โห แต่น้องดาอย่าขึ้นป้อม เรียบร้อยพี่เตือนแล้วอย่าขึ้นป้อม โอ้โห พี่เตือนแล้ว อย่าขึ้นป้อมไง ไม่เชื่อใช่ไหม ทำไมน้องนนท์ไม่เชื่อพี่เรา บอกแล้วว่าอย่าขึ้นป้อม อ่าทุกคนมาดูสองคนนี้กันต่อเลยนะครับผม ว่าใครจะได้รับปูย่าไปนะ ระหว่างน้องอโลนกับน้อง กังนะครับผม เฮ้ยสองคนนี้ตึงพอๆกันเลยนะครับ เอา ระเบิดเหรอ เรียบร้อย น้องกังได้รับปูย่าไปนะฮะ โอ้โห ได้ไปทั้งหมดสิบคิวฮะคนดู นี่แค่การอุ่นเครื่องชิงตำแหน่งหัวหน้าแคนสาขาที่สองนะฮะ ยังสนุกขนาดนี้ ถ้าวันจริงนะจะขนาดไหนฮะ ถ้าทุกคนอยากดูนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย